สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครูธิดาก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ซึ่งเป็นเนื้อหาต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ และในวันนี้คุณครูก็ยังมีบทกลอนเพราะๆมาให้นักเรียนได้ฟังอีกแล้วนะคะ ลองไปฟังกันเลยค่ะ
เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงาว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ บางเป็นคนโซ เที่ยวขอก็ มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูนาราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี อย่างไร ไม่มี สวัสดีมงคล
เป็นไงคะนักเรียน เพราะมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านทำนองเสนาะอีกบทหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียน บทนี้มีชื่อว่า บทอาขยานบทนี้นะคะ มีชื่อว่า วิชาหนาเจ้านะคะ ซึ่งวิชาหนาเจ้าก็เป็นบทอาขยานบทหลักที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำหนดให้เราได้เรียนนะคะ วิชาหนาเจ้าเนี่ยเป็นเอ่อ ส่วนท้ายของบทอ่านเสริมนะคะ บทสอนอ่านแม่เกย ซึ่งอยู่ในหนังสือประถมกอกา ซึ่งเป็นหนังสือเรียนของเด็กไทยเราในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ แต่ก็ไม่ปรากฏนามผู้แต่งนะคะ ในเนื้อหาของวิชาหนาเจ้าเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอนให้รู้จักการเรียนหนังสือนะคะ ว่าถ้าเราเรียนหนังสือขยันหมั่นเพียร เราก็จะไม่ลำบากในภายหน้านะคะ ไม่อับอายใครเขา แล้วก็ยังช่วยให้เราเนี่ยใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเนื้อหากันต่อเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านเนื้อหาเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยในหนังสือวรรณคดีลำนำต่อจากบทเรียนในชั่วโมงที่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเนี่ยเราจะไปทบทวนเนื้อหาของครั้งที่แล้วก่อนนะคะ เผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะคะ เรื่องราวในครั้งที่แล้วที่เราอ่านไปเนี่ยก็จะมีอยู่ว่ามีชายขายหนังสือเร่อยู่คนหนึ่งใช่ไหมคะนำหนังสือเนี่ยมาขายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเมื่อเด็กๆเห็นเนี่ยก็ต่างพากันไปมุงดูหนังสือ ต่างก็ชอบหนังสือต่างๆ ซึ่งคนขายหนังสือเร่ก็มีหนังสือมาให้เด็กๆได้ดูหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ ทุกคนก็พากันเลือกซื้อหนังสือที่ตัวเองชอบนะคะ บางคนก็ซื้อได้เล่มหนึ่งสองเล่ม หรือบางคนก็ไม่ได้ซื้อเพราะไม่มีเงินนะคะ บางคนก็ เอ่อวิ่งกลับไปเอาเงินที่บ้านนะคะ แล้วก็มาซื้อหนังสือที่ตัวเองชอบกลับไปอ่านนะคะ แต่ก็มีเด็กชายตัวเล็กอยู่คนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่คนคนขายหนังสือเร่เนี่ยเห็นว่าเลือกหนังสืออยู่นานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เล่มที่ถูกใจสักเล่มหนึ่งจนเพื่อนๆเนี่ยกลับไปหมดแล้ว คนขายหนังสือเร่ซึ่งเป็นคนใจดีเนี่ยอยากให้เด็กๆได้อ่านหนังสือเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหาเด็กชายตัวเล็กคนนั้นนะคะ แล้วก็สอบถามว่าทำไมไม่เลือกหนังสือไปสักเล่มล่ะ เด็กชายตัวเล็กบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากจะอ่านหนังสือทุกเล่มเลย แต่เขาอ่านแต่เขาอ่านหนังสือไม่ออกนั่นเองนะคะ คนขายหนังสือเร่ซึ่งใจดีก็เลย อาสาที่จะอ่านหนังสือให้เด็กชายตัวเล็กคนนี้ฟัง เด็กชายตัวเล็กก็ดีใจมากนะคะ และเรื่องราวที่คนขายหนังสือเร่นำมาอ่านให้เด็กชายตัวเล็กฟังก็คือเรื่องของเด็กน้อยใช่ไหมคะ เป็นบทอาขยานเรื่องเด็กน้อย ซึ่งเนื้อหาในเรื่องเด็กน้อยนั้นก็จะพูดถึงเรื่องของการเรียนว่าเด็กๆเนี่ยควรที่จะขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือนะคะ จะได้มีความรู้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต แล้วก็เอ่อถ้าเราอ่านหนังสือเป็นอ่านหนังสือได้เนี่ย เราก็สามารถอ่านหนังสือที่เราอยากจะอ่านได้ทุกเล่มเลยใช่ไหมคะ เอ่อเด็กชายตัวเล็กก็เลยขอให้คนขายหนังสือเร่เนี่ยอ่านหนังสือให้ฟังอีกเล่ม มาดูสิคะว่าเอ่อคนขายหนังสือเร่จะอ่านให้ฟังไหม หรือว่าจะอ่านเรื่องอะไรต่อไปเป็นเรื่องที่สอง เดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านเนื้อหากันในต่อไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
คนขายหนังสือเร่หยิบหนังสือขึ้นมาอีกเล่ม เลือกเปิดหน้าที่ต้องการ แล้วพูดกับเด็กชายตัวเล็กว่า เอาล่ะ เราจะลองมาอ่านกันอีกเรื่อง ฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบเหมือนกัน เด็กชายตัวเล็กขยับเข้ามาใกล้คนขายหนังสือเร่ จ้องมองที่หน้าหนังสือ แต่เขาก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิม คนขายหนังสือเร่ลูบหัวเด็กชายอย่างเอ็นดู แล้วเริ่มต้นอ่านเรื่องใหม่ให้เด็กชายอ่านตาม วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล นี่เป็นบทร้อยกรองง่ายๆสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่าน คนขายหนังสือเร่อธิบายเมื่ออ่านจบ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ประโยชน์ของการเรียน ถ้าเราไม่รู้หนังสือ หรืออ่านหนังสือไม่ออก คนอื่นๆก็จะหัวเราะเยาะเอาได้ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขารู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่กล้าพูดอะไรอีก คนขายหนังสือเร่สังเกตได้ เขายิ้มและลูบหัวเด็กชายตัวเล็กเบาๆ ไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอกนะ ถ้าอยากอ่านหนังสือออก เราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยันไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าเราอยากอ่านหนังสือเก่ง ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้ารับอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้มออกมาได้ เธออยากได้หนังสือเล่มไหนล่ะ เลือกหยิบเอาสิ ฉันจะให้เธอไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อ เด็กชายตัวเล็กทำตาโตเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พี่จะให้หนังสือผมจริงๆหรือครับ เขาถาม ใช่ คนขายหนังสือเร่บอก ฉันจะให้เธอเอาไว้หัดอ่าน ถ้าเธอขยันอ่านบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะอ่านได้ เด็กชายยิ้มอย่างดีใจและพูดว่า ขอบคุณครับ แล้วรีบเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง หนังสือที่เขาเลือกเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ เขาอยากได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้ว ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็กกำลังช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือเร่มีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายตัวเล็กก็มีความสุขที่ได้รับหนังสือจากคนขายหนังสือเร่ผู้ใจดี เขาบอกตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ในเร็ววัน และหากคนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะอ่านหนังสือให้คนขายหนังสือเร่ฟังบ้าง
เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กเอ๋ยเด็กน้อยก็ได้จบลงไปแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปเหตุการณ์เรื่องที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเรื่องราวที่เราอ่านจบไปนั้น ก็เริ่มต้นที่คนขายหนังสือเร่ไปหยิบหนังสือเล่มใหม่ที่คิดว่าเด็กชายตัวเล็กจะชอบมาอ่านให้ฟังและให้เด็กชายตัวเล็กนั้นอ่านตามนะคะ หลังจากอ่านจบคนขายหนังสือเร่ก็อธิบายให้เด็กชายฟังว่าเรื่องที่อ่านเป็นบทร้อยกรองง่ายๆสำหรับให้เด็กฝึกอ่าน เนื้อเรื่องก็บอกให้เรารู้ถึงประโยชน์ของการเรียน ถ้าอ่านหนังสือไม่ออกคนอื่นก็จะหัวเราะเอาได้ และหลังจากนั้นคนขายหนังสือเร่ก็ให้เด็กชายตัวเล็กเลือกหนังสือที่ชอบไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อทำให้เด็กชายตัวเล็กดีใจมาก แล้วเด็กชายตัวเล็กก็เลือกหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ที่เขาอยากได้มานานแล้ว ทั้งคนขายหนังสือเร่และเด็กชายตัวเล็กต่างก็มีความสุข หลังจากนั้นคนขายหนังสือเร่และเด็กชายตัวเล็กก็ช่วยกันเก็บหนังสือใส่ในกระเป๋า ต่างคนต่างก็มีความสุข คนขายหนังสือเร่มีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายก็มีความสุขที่ได้ฟังหนังฟังคนขายหนังสือเร่อ่านหนังสือให้ฟังและยังได้หนังสือกลับไปบ้านด้วย เด็กชายตัวเล็กก็เลยบอกกับตัวเองว่าเขาจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ และเมื่อไหร่ที่คนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะอ่านหนังสือให้กับคนขายหนังสือเร่ฟังบ้าง และเรื่องราวก็จบลงไปแล้ว เป็นไงคะนักเรียนประทับใจไหม แล้วนักเรียนล่ะ อ่านหนังสือออกไหม นักเรียนก็ควรจะฝึกฝนตัวเองอ่านหนังสือให้ออกนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านหนังสือได้แล้วก็จะได้อ่านหนังสือเยอะๆและมีความรู้ เพื่อที่จะได้นำไปความรู้นั้นไปใช้ในการประกอบอาชีพและดูแลตัวเองต่อไปนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ เราควรขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือ เพราะจะทำให้มีความรู้มีปัญญา ช่วยเชิดชูตนเอง และประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้ในอนาคต ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ เราควรขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือ เพราะจะทำให้มีความรู้มีปัญญา แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนกันหรือยัง นักเรียนต้องขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือนะคะ นักเรียนจะได้เก่งๆและมีวิชาความรู้ ลำดับต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือทักษะภาษาหน้า ห้าสิบหก นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำกันในข้อสามกับข้อสี่นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังทีละข้อนะคะ มาดูคำถามข้อที่สามกันค่ะ คำถามมีอยู่ว่าหนังสือคือเพื่อนของเรา นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่ เขียนเหตุผลประกอบ เขาถาม เขาถามว่านักเรียนเนี่ยเห็นด้วยไหมกับคำพูดที่ว่าหนังสือคือเพื่อนของเรา แล้วนักเรียนจะต้องให้เหตุผลประกอบด้วยนะคะ ลองไปดูแนวคำตอบของครูนะคะว่าน่าจะตอบว่าอย่างไร เมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่ คำตอบก็ควรจะตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ มีสองทิศทาง และเขาถามว่าเขาบอกว่าให้เขียนเหตุผลประกอบด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องตอบด้วยว่าเพราะอะไรเราถึงเห็นด้วย เพราะอะไรเราถึงไม่เห็นด้วยนะคะ อย่างคุณครูตอบว่าเห็นด้วย เพราะเวลาอ่านหนังสือช่วยให้เราสนุกสนานเพลิดเพลิน และได้ความรู้มากมาย เพราะฉะนั้นหนังสือก็เหมือนกับเพื่อนเรานั่นเองใช่ไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นักเรียนอาจจะตอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของนักเรียนนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นมานะคะ อันนี้เป็นแนวคำตอบของของคุณครูเท่านั้นนะคะ มาดูข้อที่สี่กันนะคะ คำถามข้อที่สี่มีอยู่ว่าทำไมเด็กชายตัวเล็กจึงเลือกหนังสือไม่ได้ และคนขายหนังสือเร่ช่วยเด็กชายตัวช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้าง ถ้าเราวิเคราะห์จากคำถามเนี่ยจะเห็นว่ามีสองคำถามด้วยกันนะคะ คำถามแรกก็คือเขาถามว่าทำไมเด็กชายถึงเลือกหนังสือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบเพราะอะไรคะ เพราะเด็กชายอ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมคะ และคำถามที่สองก็คือคนขายหนังสือเร่ ช่วยเด็กชายอย่างไรบ้างนะคะก็อาจจะตอบว่าช่วยอ่านหนังสือให้เด็กชายฟังและให้หนังสือเด็กชายไปฝึกอ่านใช่ไหมคะก็ประมาณนี้นะคะคำตอบนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะและสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ